สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่รักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูแป้นกรณิกามัทุระ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนี้ เราจะมาเรียนรู้ในใบความรู้ และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรมกันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำคล้องจองค่ะ
คำคล้องจอง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า คำสัมผัส มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง คำที่ประสมด้วยสระเสียงเดียวกันในแม่กอกา แม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่น สี มี คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอีเหมือนกัน ป้า มา คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอาเหมือนกัน เรือ เสือ คล้องจองกัน เพราะผสมด้วยสระเอือเหมือนกัน สอง คำที่ผสมด้วยสระเสียงเดียวกัน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน เช่น อ่าน บ้าน คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอา มีนอหนูเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกัน ตึก ลึก คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอึ มีกอไก่เป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กกเหมือนกัน บุญ คุณ คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอุ มียอหญิงนอเนนเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกัน ประเภทของคำคล้องจอง คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ คือคำที่ออกเสียงหนึ่งพยางค์ ตัวอย่างเช่น นั่ง ฟัง คล้องจองกันเพราะประสมด้วยสระอะ มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน เปิด เกิด คล้องจองกันเพราะประสมด้วยสระเออ มีดอเด็กเป็นตัวสะกดเหมือนกัน แกง แดง คล้องจองกันเพราะประสมด้วยสระแอ มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน คำคล้องจองสองพยางค์ คือคำที่ออกเสียงสองพยางค์ ตัวอย่างเช่น ยิ้มแย้ม แจ่มใส แย้ม แจ่ม คล้องจองกันเพราะประสมด้วยสระแอ มีมอม้าเป็นตัวสะกดเหมือนกัน เวลา หากิน ลา หา คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอาเหมือนกัน เด็กดี ที่รัก ดี ที่ คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระอีเหมือนกัน คำคล้องจองสามพยางค์ ก็คือคำที่ออกเสียงสามพยางค์ ตัวอย่างเช่น ข้าวมันไก่ ใส่จานสวย ไก่ ใส่ คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยเสียงสระไอเหมือนกัน ไปทะเล เวลาเย็น เล เว คล้องจองกัน เพราะประสมด้วยสระเอเหมือนกัน ฝนตกหนัก ผักกาดขาว หนักผัก คล้องจองกันเพราะผสมด้วยสระอะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดเหมือนกัน คำคล้องจองสี่พยางค์ก็คือคำที่ออกเสียงสี่พยางค์ ตัวอย่างเช่น ดอกไม้หลากสี นั้นมีมากมาย สีมี คล้องจองกันเพราะผสมด้วยสระอีเหมือนกัน บ้านน้อยสีฟ้าของป้ามาลี ฟ้า ป้า คล้องจองกันเพราะผสมด้วยสระอาเหมือนกัน ลูกหมาน่ารัก สุนัขวุ่นวาย รักนัก คล้องจองกัน เพราะผสมด้วยสระอะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดเหมือนกัน เป็นอย่างไรบ้างคะ ครูหวังว่านักเรียนส่วนใหญ่คงจะเข้าใจเรื่องคำคล้องจองหรือคำสัมผัสกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ในวันนี้ภาระงานของนักเรียนก็คือ ให้นักเรียนหยิบใบกิจกรรมเรื่องคำคล้องจองหนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมดสี่ตอนด้วยกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ ตัวอย่าง ชม ชมนี้ผสมด้วยสระโอ มีโมม้าเป็นตัวสะกด นักเรียนก็ไปหาคำที่ผสมด้วยสระโอ มีโมม้าเป็นตัวสะกด ก็จะได้เช่นคำว่าร่ม ดม ผม ข้อหนึ่งค่ะ ดู นักเรียนก็ไปหาคำที่ผสมด้วยสระอูมาสามคำ เขียนตัวบรรจงให้สวยงามนะคะ สอง ให้คำว่าน้องมา นักเรียนก็ไปหาคำที่ผสมด้วยสระอ มีงองูเป็นตัวสะกดมาสามคำ ตอนที่สอง ให้นักเรียนเขียนคำคล้องจองสองพยางค์ ตัวอย่าง น้ำฝน คนรวย ช่วยกัน นักเรียนก็ดูนะคะ หาคำสองพยางค์มา ฝน ผสมด้วยสระอุ มีนอหนูเป็นตัวสะกด ก็ให้คล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำที่สอง ก็คือคำว่าคนค่ะ ต่อไปรวย ผสมด้วยสระอัว มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ให้คล้องจองกับคำว่า ช่วย ซึ่งเป็นพยางค์แรกของกลุ่มคำที่สาม ข้อหนึ่ง ผักบุ้ง นักเรียนก็ไปหากลุ่มคำที่สอง ที่พยางค์แรกผสมด้วยสระอุ มีงองูเป็นตัวสะกดและต่อคำคล้องจองกันไปเรื่อยๆค่ะ ตอนที่สาม ให้นักเรียนเขียนคำคล้องจองสามพยางค์ ตัวอย่าง กะหล่ำปลี มีมากมาย ปลี คล้องจองกับคำว่ามี ข้อหนึ่ง แตงโมหวาน นักเรียนก็ไปหากลุ่มคำที่สอง ที่พยางค์แรกผสมด้วยสระอา มีนอหนูเป็นตัวสะกด ข้อสอง แมวขนฟู นักเรียนก็ไปหากลุ่มคำที่สอง ที่พยางค์แรก ผสมด้วยสระอู ให้คล้องจองกับคำว่าฟู ตอนที่สี่ ให้นักเรียนเขียนคำคล้องจองสี่พยางค์ ตัวอย่าง ผีเสื้อตัวน้อย บินลอยตามฝัน สังเกตนะคะว่า น้อย ให้คล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่สองค่ะ นักเรียนมาดูค่ะ ข้อหนึ่ง พ่อปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปหากลุ่มคำที่สองที่มีสี่พยางค์ โดยให้พยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองคล้องจองกับคำว่าไม้ เพราะฉะนั้นหามานะคะ กลุ่มคำที่สองที่พยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองคล้องจองกับคำว่าไม้ ข้อสอง ดื่มนมทุกวัน นักเรียนก็หากลุ่มคำที่มีสี่พยางค์ มาต่อได้เลยค่ะ โดยให้พยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่สองคล้องจองกับคำว่าวันค่ะ ต่อไปนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ได้ตั้งใจทำแบบฝึกหัดเขียนคำคล้องจองตามที่คุณครูกำหนดให้ เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม แล้วเจอกับครูใหม่ในวันพรุ่งนี้เรื่องคำคล้องจองสอง สวัสดีค่ะ